สวัสดีครับ วันนี้รายการรสมือแม่นะครับเอ่อ อี พี แรก วันนี้ผมมาให้แม่ทำกับข้าวมื้อเย็นให้กินนะครับ วันนี้แม่ทำอะไรกินครับแม่
เอ่อไข่ระเบิด
อืมไข่ระเบิดนี่ก็มันเป็นยังไงบ้างนะแม่
ก็ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วก็ ผัดเครื่องแล้วก็ราดไข่ดาว
อืมโอเค
เรียกไข่ระเบิดกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าไข่ระเบิดของแม่ผมจะเป็นยังไง
ไปกันเลย
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทอดไข่ดาวกันเลย อันนี้แม่จะทำเป็นไข่ดาวยางมะตูมหรือว่าไข่ดาวกรอบครับแม่
เอา ยางมะตูมให้มันแบบไอ้นั้นหน่อยไม่ต้องเป็นน้ำมากหรอก
อืม
ถ้าเป็นยางมะตูมแล้วเวลาเราราดแล้ว น้ำมันก็จะเลอะ ไข่มันจะละลายกับเครื่อง
อืม
ให้มันไอ้นั้นหน่อยให้มันสุกหน่อย
โอเค เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนใช่ไหมแม่
เออ
น้ำมันกระเด็น เราทอดทั้งหมดกี่ใบนะแม่
สี่ใบเลย
สี่ใบนะแม่โอเค โอเคครับตอนนี้ แม่ก็ทอดไข่ครบสี่ใบแล้ว
แล้วก็มาตำเครื่องกันใส่พริก
ใส่พริก
ใส่กระเทียมก็ผัดกะเพราล่ะลูก
กระเทียม อืมผัดกะเพรา
ก็ตำ ดังไปไหมลูก
อืมได้ได้ โอเคครับตอนนี้แม่ก็ตำพริกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ
ไปเลยแม่ตำพอแหลกนะเนี่ยแล้วก็ไปผัดกันเลยลงกระทะ
โอเคครับแม่ผัดพร้อมกับเครื่องผัดกะเพราตามนี้เลย เดี๋ยวเราต้อง ลงกระทะกันแล้ว
น้ำล้างครกนิดหน่อย
อืม
ใส่น้ำล้างครกนิดหน่อย ได้ไม่แห้งมาก
ครับ
ใส่เลยไม่ต้องรอน้ำมันร้อนมากเดี๋ยวมันกระเด็น
อืม เลยครับแม่ใส่พริกกระเทียมลงผัดแล้ว ถ้าเราเอาไข่ดาวมาอยู่บน บนผัดกะเพราไอ้บนผัดผัดพริกหมูนี่มันก็คือผัดกะเพราใช่ไหมแม่แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาผัดพริกหมูไปอยู่
อ่า
บนไข่ดาวมันก็จะเรียกว่าไข่ระเบิดนะ
ใช่
<laughs> แค่เปลี่ยนชื่อ
พอพอพอไข่โดนใบกะเพราโดนเครื่อง ไข่ก็จะระเบิด
อืม โอเค
ใส่หมูลงไป
หมูสับครับผม นี่แม่ตั้งใจมากเพราะว่า ลูกกลับมาจากเรือเพิ่งมากินกับข้าวแม่มื้อแรก แต่ยังมีอีกหลายเมนูใช่ไหมที่แม่จะทำให้ลูกกินอ่ะ
ฮะ
ยังมีอีกหลายเมนูใช่ไหมที่แม่จะทำให้ลูกกินอ่ะ
มีหลายอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว ใส่น้ำนิดหน่อยให้หมูสุก
อืม หอมเลยอ่ะ
เวลาผัดกะเพรา ไม่ต้องใส่น้ำปลา
ไม่ต้องใส่น้ำปลาใช่ไหม ใส่ซอส
ใส่ซอสฝาเขียว
อืม
รสชาติก็กลมกล่อม ใส่ผงนัวนิดหน่อย
ผงนัวคือ
ชูรส
อืมผงชูรส อืมไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะนะแม่ลูกลูกหัวจะล้านแล้ว
ไหนๆกันร้านไว้หน่อย ซีอิ๊วดำนิดหน่อย
ซีอิ๊วดำ
สีได้สวยค่ะ ซีอิ๊วหวานแหละ
อืม
นิดเดียว
นี่แม่ชิมแล้ว
อืม
ขาดเลยแม่
นิดหน่อย
อืมขาดซอส
เอาอร่อยแม่
ใส่ขาดความเค็ม
อร่อยแม่นะ
เอาอร่อยแม่แหละรสมือแม่
ให้มันนิ่มๆ
อืม
ชาวบ้านจามไว้ ตอนนั้นนิดหน่อย
อืม
ก็
เติมน้ำอีกหน่อย
อ้าวลืมอะไร
ลืมใบกะเพรา
ลืมหัวใจซะแล้ว
อืม ใส่ใบกะเพรามาอืม
ได้แล้วปิดไฟ
เสร็จแล้วโอเคตักราดเลยนะแม่ ราดเลย
เรียบร้อย
โอเค โอ้ น่ากินมากเลยแม่
เรียบร้อยกินได้เลยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินลูกเอ้ย
<laughs> ต้องกินนะไม่ให้แม่เสียใจหรอก โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็ขอไปกินก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบแม่ผมชอบผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินจะหมดจานอยู่แล้ว ไม่ได้กดคลิป
ไม่ได้เปิดคลิป
อืม